สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาเอาเบ็ดขวดน้ำมาใส่ ไม้ป่าผือนี่ครับพี่น้อง ลองเบิ่ง เบ็ดขวดน้ำมื้อนี้เหยื่อเฮาสิเอามาใส่ก็คือบักหอยเชอรี่นะครับพี่น้องนี่บักหอยเชอรี่ เดี๋ยวผมสิ ทุบใส่ บักหอยเชอรี่ครับพี่น้องลองมา ใส่บักหอยเชอรี่ไม้นี้ลองเบิ่ง ก็ส่วนใหญ่ผมสิหาเหยื่อที่ได้ตามธรรมชาตินะครับพี่น้องเหยื่อก็ ส่วนใหญ่ก็ บ่ได้ค่อยซื้อบ่ได้ค่อย หาจากตลาดหรอกครับพี่น้องเอาเหยื่อที่เฮาหาได้ตามธรรมชาตินี่แหละมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าการหาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กิน เพราะว่า เฮาได้เหยื่อหยังเฮาก็สิเอามาใส่เนาะ ปกติคันฝนลงสินะพี่น้องเหยื่อหวกมันสิถือดีอยู่เด้ผมว่า อ๋อบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะได้เหยื่อหยังก็เอามาใส่ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ เตรียมเหยื่อก่อนครับพี่น้องก่อนสิไปใส่ ครับผม แบบนี้เลย ครับผม เหยื่อที่เขา ทุบเรียบร้อยแล้วครับ โอ้พี่น้อง บ่ได้มาโดน <laughs> บัวขึ้นเต็มเลย โอ้ปลา ปลาไผ่ไปอย่างนี้ นี่ครับเบิ้งมองปลาเลียนไป ปลาอย่างวะ วางเบ็ดกันครับก่อน หอยเฮาแกะเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง แกะใส่ถุงแล้ว ของแขนเลย หวังว่าสิหมานเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิใส่โยนไปเลยเนาะ หยอดไปนำปลานี่แหละพี่น้องเนาะ ปลาสวบอยู่เด้ แขก เปียกแขก เสียบขดใส่กันเลยเด้อพี่น้อง ระหว่างขี้กับตรงหัวมันครับผม ขดไปเลย หยอดลงไปครับ ปุ๊บ นี่ครับพี่น้องไม้เฮานะผมสิ ใส่ไปเรื่อยๆนะหมู่นี้แหละพี่น้องขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนี่ครับผมปลาสีเลย นี่น้ำผือไป ก็เดี๋ยวยังถามมาลุ้นกันนะครับผมว่าสิเป็นจังได หมุนหกๆนี่ลองเบิ่ง น้ำมันก็บ่ลึกปานใดนะครับพี่น้องน้ำประมาณเครื่องแข้งลางหม่องก็ หัวเข่า ขาโต้ยนี่ครับผมเฮาสิใส่ไปน้ำสีละ ใส่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันจักหลังเนาะ จังถามมาเบิ่งกันบาดที่นี่ว่า สิคือบ่ ขวดน้ำเฮากับ ไม้นี่ เบ็ดกับเบื่อใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับผม ผลงานสิได้การบ่ จะมีปลาตีอยู่ ปั๊บเรียบร้อยครับ จังถามมาลุ้นเนาะครับผมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเบ็ดครับ เบิ่งเบ็ดเบิ่ง เบ็ดเฮาสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่รอบไว้ก็พอได้กินอยู่ครับ แผนกใส่รอบ ทางพุ่นก็มี ตึกบ่พอรอบ นี่กำลังสิลงเบิ่งอยู่จักสิเป็นไดนะเบ็ดก็ได้ โอ้ยพ่อ ไม่ยังติดม่องนะนกเป็ดต้นหาโตเป็นต้นนั่น นกเป็ดติดม่องนั่น หุ่มลุ่มอยู่นั่น เออติดด่างอ่ะ ต้องแม่นมันตามอยู่หั่น นกเป็ดคือนกหยังผมว่านกเป็ดนะ นี่ของพ่อใหญ่จันนี่แหละ โอ้ยได้ลาบแล้วตัวน่ะ ของแม่นว่ามันเสียงหยังดิ้น โอ้ยปลาเบ็ดย่านบ่คืออยู่ พี่ไปเลยอีนกเจ้า <laughs> เอ้ยปลาเบ็ดหอย คือตัวนี้คือบ่ตามคือหมู่เพิ่นแน่ล่ะนะอ้อ ตามคือหมู่เพิ่นนี่แหละ โอ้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  เอาหอยก็เอาเลยพอ โอ้ยตัวปลา น้องเอ้ย มาหน่อยมาหย่อยแต่ตัวปลาไหม มาจิตตัวใหญ่เว้ย โอ้ย
กินนี่ไปกินหยัง อ้าวนกอีหยังอะ นกสนบ่หรือนกสู นกจิกแมงหยังอะ
โอ้ยน้องมาอีกแล้วครับผม นี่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 โอ้ตัวนี้สวยสวยงามๆเลยโอ้ย นี่ครับ ตัวนี้งามเลย ไอ้ สวยๆครับตัวนี้
นี่ตัวว่านี่
มีอยู่พอ มีอยู่ คอ เฮ้ยเฮ้ยเมา ไปเฮาเพิ่น มาแล้วครับผมปลาเฮา
ปลายังถืออยู่
ปลาคอครับ
หัว ย้อนมาว่าเขารอบเด้อไปถือเยอะ
เดี๋ยวมันก็ไป
เนี่ยยังเหรอ
มันใส่เงียบหอย
โอ้ย
ไปหาหวกมาใส่บ่ได้ บักหอยเนี่ยใส่ เจ็บปลาคอ <laughs> ถือกันตัว คอกับหอยนี่ <laughs> หอยกับคอเนี่ย โอ้ สินะแม่เว้ย
ไอ้ตัวนี้ได้ไปก็ดีเด้อ
มัน อันน่ะถือบ่ดีดอกว่ามัน มันตกไข่อยู่ ถือ นกหยังสรุปพ่อ
จากว่ามีเบิ่งมันกดนกน้อยอะ กดนกน้อยมันตายซ้ำ กดออกได้ตาย
<laughs> นกน้อยก็ไปติดซะบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยนก
นกจิ๋ว นกจิ๋ววะ
เออ
นกมันอยู่นำฮูนะ
เออ
แม่นโพด ตัวเขียว
มันถืออยู่นี่นะ ปลดแบบจะมาปลดปล่อยตายที่ละว่า
ส่วนสิออกได้เห็นบ่
น้อยเขารอดไปได้อยู่ มันเป็นยังบ่รอดนะ
เออ ไปหมดถือครับ
ดีได้บักนึงนั่น เล่นได้บักนึง
ไปเฮาเพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้ย บ่ถืกอีบ่ปลาก็ได้ เอ้า มันยังไงถืกหั่น ว่ามันปลาเฮาแม่น หัวบัว
โอ้ย ตายเลยว่ะ ติดโสนบ่ติด ติดปากมันมันนะ ศพเป็นไรเอาออกมาไม่ทราบ
ไข่อยู่ มันตัวใหญ่อยู่ นก
มันเกิดอยู่ด้วย นกตัวดำ
เออ นี่แหละครับผมเป็นวิธีหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาเนาะ <laughs> หาแนวอยู่แนวกิน น้ำไห้น้ำหนองน้ำหยังไปสิครับ อันนี้บ่ถือ ว่ายตัดหญ้าซะบ่ฮะนี่ นี่คือมีดึงนะครับพี่น้อง ปลาบ่ล่ะ นี่มีดึงครับพี่น้อง มีดึงมีดึง ปลาบ่ล่ะ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับผม แล้ว นี่ครับ ว้า ใส่ไปในถุงแล้วกันครับ ไป โอ้ย อันนี้มันถือ ครับผมด่าง ดักนกทั้งหมดเนี่ย แมงตับเต่า ติด บ่ถือครับ โอ้เหยื่อยังคือเก่าลัง โอ้โห พอได้กินอยู่พี่น้องเหยื่อหอยเขาก็ได้ คนหาอยู่หากินหลายอยู่เด้พี่น้องไม้นี่ เป็นจังไดพี่น้องคุณ จึงขวางอยู่ได้ล่ะ มีโตบ่ล่ะ โอ้โหพี่น้องมีโต ไปครับผม นี่ครับผม <laughs> เอา นี่ ตัวงามอยู่พี่น้อง สวยงามอยู่สวยงามอยู่ <laughs> โตมีโตมีโต ใส่ถุงไปก่อน ปลอดภัยคือเข้าไปในถุงก่อน ตัวเด็กการด้วยนะครับพี่น้องเหยื่อหอยเฮ้านี่กับ เด็กการอยู่ปลาคอ สวยๆงามๆ ใส่ก่อน ไป อุ้ย ดิ้นอยู่เสียยังได้ยินเสียง จึงได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่าบ่มีโต แมงมุมนี่หลายหลายพี่น้อง แมงมุมยังกระบุง สายย้อน สายตึงนี่ได้รุ่นรถพี่น้องสายย้อนบ่ค่อยได้รุ่นปานใด ดึงเข้ามานี่ เป็นหยังล่ะพี่น้อง ดึง โอ้ ดึงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีปลา นี่ลอบ <laughs> ลอบเขาเจ้าเลยพี่น้อง เต็มเลย เฮาเซาใส่นะพี่น้อง ใส่เบ็ดเอา หลังคือเป็นแนวนี้ โอ้โห พี่น้อง มีปลาอยู่ครับพี่น้อง นั่นนั่นนั่น โอ้โห โอ้โห ครับผม ลงถุงไป นี่ปลอดภัยสุด โอ้ ได้การพี่น้อง ได้การ ได้การ ไปครับผม ลุ้นหลังต่อไป ใกล้เบิดแล้วครับ เบ็ดเฮาเลาะไปนี่ก็เบิดละ สายบูสายหมุนครับพี่น้อง ไปนำป่าผือเลย เป็นยังไงล่ะ บ่มีครับ ไป หมุนไปพี่น้อง ติดหยังล่ะพี่น้อง คือจังติด ปลาบ่ล่ะ บ่ตี เออ บ่มีครับ ติดผือซื่อ ติดดีแท้ ติดหยังล่ะ ติดแบบว่า ติดบ่ดิ้นนะพี่น้อง ฮะ ติดเบิดแล้วครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเบ็ดขวดน้ำเฮา นี่เป็นขวดพวกน้ำหวานนะครับพี่น้อง ประมาณ 40 ขวด 40 ลัง แล้วก็นี่ครับผลงานปลา ปลาเฮาก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ แต่นี่ครับรุ่นกลางๆ สามตัว มีปลาตัวน้อยตัวหนึ่ง ผลงานเฮานี่ห้าโตครับ มื้อนี้ห้าแต้ม สวยๆ เลย เร็วเร็วเร็ว นะครับผม ผลงานเฮากันนี่เนาะครับผม โตปลาก็ประมาณนี้ล่ะ นี่ งามอยู่ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเหยื่อหอยเนาะ เหยื่อหอย มื้อนี้เฮาใส่เป็นหอยเชอรี่เนาะครับ หอยเชอรี่แล้วก็ทุบใส่ เบิดหน่วยเบิดโตเลย ก็หมายนี่ก็คนหาอยู่หากินหลายอยู่ครับพี่น้อง ก็เป็นหมายหนองธรรมชาติเนาะครับผม ปลาหกๆ เนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่ก็ปลาค่อกินดีครับพี่น้อง เหยื่อหอยเฮาก็ได้การอยู่ดอก บ่ขี้ร้ายดอกครับพี่น้อง ว่ามันสิบ่ได้ปานนี้ ได้จักสองตัวนี่มันก็สุดยอดเลยเด้ครับพี่น้อง เหยื่อหอยนี่ ปลามันสิโตไข่อยู่ คันมันกินพอได้ต้มได้แกง ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ